ขายที่นาเนื้อที่ 34 ไร่ 2 งาน สามสิบหกจุดเก้า ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลงหรือจะแบ่งก็ได้ครับ ที่ดินอยู่ในเขต ตำบลวัดโคก อำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท หน้ากว้าง สองร้อยเก้าสิบสาม เมตร ยาวประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ เมตร การคมนาคมสะดวกถนนทางเข้าเป็นถนนลาดยาง ห่างประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากวัดคลองกลางประมาณ สอง กิโล ห่างจากตลาดหางน้ำสาครประมาณ สามจุดแปด กิโล ห่างจากสี่แยกไฟแดงหางน้ำสาครสายเอเชียประมาณ ห้าจุดสาม กิโล อยู่ไม่ห่างจากแหล่งชุมชนไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง เหมาะสำหรับซื้อไปทำนา ทำไร่ ทำสวน หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ให้เช่า ที่ดินสวยๆ ที่ดินทำเลดีๆ ไม่ค่อยมีมานะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ สองแสน บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง ราคาต่อรองได้ สนใจติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ